นะครับผมจะถ่าย พระกริ่งหลวงพ่อคำพันธ์ นะครับดูกันก่อนนะครับ พระอีสานนะครับ องค์นี้มีทองเยอะนะครับที่เหลียวเห็นเหลียงเงินทองนะครับ ผสมทองเยอะนะครับ นี่ เวลาดูตาเปล่าเห็นนะครับหรือเวลาเอาถ่าย นี่ไม่ค่อยเห็นนะครับ มีเม็ดทองนะครับ มีทองติดทองเดียดขึ้นมานะครับเก่า เป็นพระกริ่งนะครับ นี่พระกริ่ง เจ็กเล็กเจ็กเล็กเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูด้านหลังนะครับ อยู่ข้างล่างฐานนี่โอ้นี่นี่ทอง ทองสุดยอดเลยนะครับครับทองทองนี้ เวลา เข้ากล้องโทรศัพท์ถ่ายนี่ไม่ไม่เห็นทองนะครับตรงหัวก็มีนะครับตรงหัวตรงคออะไรเนี่ย ครับ ตรงฐานนี่ สุดยอดทองนะครับนี่ นี่ ทองเยอะ เป็นทองผสม ทองเหลืองทองแดงทองคำ แต่ว่าดูพระดูตาเปล่า ขึ้นคอไปคนจับดูเลยนะครับขอดูเลยเพราะทองมันเยอะ มาถ่ายอย่างนี้ไม่ ไม่เห็นมีเลยนะครับมีมั่งนะครับ เนี่ยเป็นทองนะครับเนี่ย ดูดีๆนะครับดูช้าๆเป็นทองนะครับ นี่ตรงบัวตรงอะไรก็มีทองตรงมือ ตรงบัวล่างบัวบนก็มี มีทองนะครับเป็นทองเป็นทองคำเลยนะครับ สนิมแดงเลยนะครับ ทองตรงหัวเข่านะครับ ทองมีทองนะครับ แต่ดูตาเปล่าโอ้ยสุดยอดนะครับ ดูตาเปล่าขึ้นคอไปก็ ขอดูหน่อยพ่อใหญ่ ว่าเลยนะครับ สวยไหมครับ มีทองนะครับ เนี่ย มีทองเต็มเลยนะครับ เป็นบัวเลย ตรงตรงมือนิ้วตรงนิ้วมือตรง จับอะไรก็มีแต่ทองนะครับ